สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะกลับมาอีกแล้วกับ Palette Guide นะคะจริงๆไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะก็มาจากคลิปที่แล้วนั่นแหละก็ดูจากเสื้อผ้าหน้าผมได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ Palette Guide ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะกับอีกหนึ่ง eyeshadow palette ที่คลิปที่แล้วเดือนที่แล้วมีเพื่อนๆ request มาแล้วเมย์สอยมาพอดีนะคะก็ถือโอกาสมาแต่งให้ดูในเดือนนี้เลยนะคะนั่นก็คือนี่เลย Violet Voss นะคะตัวนี้เป็น Pro Eyeshadow รุ่น Holy Grail นะคะก็สำหรับตัว Violet Voss เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์น่าจะอินดี้แบรนด์แหละคือมันไม่ใช่แบรนด์ตลาดหลักแล้วก็ไม่ใช่แบรนด์ mass หรือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบ High End Counter Brand อะไรนะคะมันเป็นแบรนด์ใหม่ที่ดังมาในโซเชียลมีเดียถ้าที่เมย์จำไม่ผิดก็น่าจะดังมาจากขนตาปลอมก่อนแล้วก็มี eyeshadow palette ออกมาและทุกคนอื้ออึงและทุกคนก็ว่ามันดีมากเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่บ้าซื้อมาอีกเหมือนกันนะนั่นแหละจะเอามาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าสำหรับ Palette Guide เนี่ยจริงๆเป็นซีรีส์การแต่งตาที่เมย์อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูกันบ่อยๆมากๆเลยนะคือแบบอยากทำมากๆแต่ว่าเป็นหนึ่งคลิปที่แบบใช้เวลาในการถ่ายและตัดต่อและเยอะที่สุดอันนึงเลยคือแบบต้องใช้ความใจเย็นในการทำมากๆอ่ะเพราะว่าเมย์ก็มีงานประจำใช่ไหมคะคลิปหนึ่งเนี่ยมันต้องแต่ง4ถึง5ถึง6ลุคซึ่งเมย์ก็จะแต่งวันละลุคเท่านั้นเพราะว่าเมย์ก็ต้องออกไปทำงานแต่งเสร็จก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแบบเดือนนึงเลยตั้งใจได้ว่าคงทำได้แค่คลิปเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจะมากันแบบอิ่มๆแบบนี้นั่นเองนะคะหน้าตาเขาก็จะมาเป็น packaging แบบนี้เลยคือมันจะมีกล่องก่อนก็หน้าตาแบบตัวนี้เนี่ยแหละนะคะเปิดมาด้านในนะคะมันก็จะประกอบไปด้วยกับ eyeshadow ทั้งหมด20สีนั่นเองนะคะพร้อมกับกระจกบานใหญ่1บานแบบนี้นะคะ packaging ก็จะเป็นโฮโลแกรมทั้งหมดเลยนะคะซึ่งอันนี้บอกเลยว่าถูกใจถูกชะตามากเพราะว่าตัว cardboard ก็ไม่ได้แบบบอบบางเกินไปค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักประมาณนึงแต่ไม่ได้หนักมากแล้วก็แน่นหนานะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของเนื้อทีหลังนะคะเมย์จะให้เพื่อนๆไปดู how to นะคะลุคที่เมย์จะ create จากเจ้า palette ตัวนี้นะคะว่าสามารถ create กันแบบไหนได้บ้างนะคะไปดูได้เลยจ้ะ
Hold up, wait a minute.
โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุคที่เมย์มา create ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะหนึ่งในลุคที่เมย์ชอบก็คือลุควันนี้เนี่ยเป็นแบบส้มๆที่มี undertone เหลืองแล้วก็แบบมีเบอร์กันดี้นิดนึงนะคะ ออกมาเป็น smoky ที่แบบ เฮ้ย โอเคอะคือตอนแต่งก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็แบบลองแต่งไปงั้นแต่ปรากฏว่ามัน work มากนะคะสำหรับ palette นี้นี่ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะครอบคลุมในส่วนของ neutral tone หรือโทนธรรมชาติต่างๆนะ คือ eyeshadow เนื้อ matte เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 8 สีนะคะ ก็มีทั้งโทนเข้ม สีกลางที่ใช้ในการเกลี่ย blend สีไฮไลท์ต่างๆสำหรับสีแบบ transition หรือสีที่ใช้เกลี่ย blend เนี่ยก็จะมีถึง 3 สีเลยเหมือนกัน ก็คือแล้วแต่ undertone ไปทางไหนนะคะ ทีนี้ถ้าให้เปรียบเทียบกับ palette อื่นๆนะคะ เมย์จะนึกถึงอย่างแรกคือ The Saharan Palette ที่เมย์เพิ่งรีวิวไปนะคะสำหรับตัวนั้นเนี่ยมันจะได้โทนอุ่น ส้มๆแดงๆนะคะซึ่งจะอยู่ในส่วนของตรงนี้แต่สีก็ไม่ซ้ำกันนะเพราะอย่างอันนี้มันจะเป็นส้มที่มี undertone เหลืองนะคะอันนู้นจะเป็นส้ม undertone แดงนะคะถามว่าเหมือนกันไหมส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าอันนั้นจะ pigment แน่นชัดแล้วสีชัดแล้วสีแจ่นมากกว่าส่วน palette นี้มันจะเน้นในโทนที่ใช้ในชีวิตจริงได้มากกว่าและสีจะไม่ได้จัดจ้านเท่าสีนั้นแต่ pigment เนื้อโอเคเลยทีเดียวถ้าให้เปรียบเทียบว่าตัวนี้คล้ายๆกันไหนส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ Tarte in Bloom Palette นะคะเพราะว่าเฉดสีเนี่ยสังเกตได้เลยว่า3แถวตรงเนี้ยมันเป็นเฉดสีโทนน้ำตาลธรรมชาติซึ่ง Tarte in Bloom เป็น feeling เดียวกันมีเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer metallic ที่เป็นโทนน้ำตาลแบบนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่คล้ายกันแตกต่างกันตรงที่จะมีเฉดตรงนี้สำหรับใครที่จะถามถึงตัว Renaissance หรืออะไรก็ตามวันนี้เมย์ยังไม่ได้ลองนะคะตัว Anastasia Modern Renaissance เนี่ยยังไม่ได้ลองแต่คิดว่าน่าจะมีความคล้ายกัน ในส่วนของความแบบโทนอุ่นน่ะคือเดี๋ยวนี้ palette eyeshadow โทนอุ่นมันเยอะมากนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันทีนี้เดี๋ยวเมย์จะขึ้นสวอชให้ดูนะคะทั้งหมด20สีนะคะก็เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเฉดสีเนี่ยด้าน2แถวบนเนี่ยมันจะเป็นโทนน้ำตาลและโทนส้มนะคะคือ undertone ของทั้ง2แถวเนี่ยมันจะเป็นออกแนวส้มๆนะคะก็จะตามกันไปส่วนของสีไฮไลท์3สีก็คือเป็นโทนอมชมพูนิดๆส่วนด้านล่างนะคะสีโทนน้ำตาลก็จะเป็นโทนน้ำตาลจะมีความอมชมพูนิดนึงนะแล้วก็ไล่มาเป็นโทน metallic burgundy แล้วก็สีโทนชมพูต่างๆแบบนี้นะคะมีแดงๆส้มๆไล่กันไปเนื้อ eyeshadow เนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนของเนื้อ matte เนี่ยทำได้ดีในส่วนของ transition color หรือสีที่มันเป็นโทนสีเนื้อสีน้ำตาลกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สีอ่อนๆแบบนี้แต่ส่วนของสีเข้มนะคะทั้ง3สีจะค่อนข้างแอบ chalky นิดนึงซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับ eyeshadow เนี่ยพวกสีเข้มๆนะคะมันจะค่อนข้างทำได้ยากกว่าแต่อันเนี้ยคือมันแอบมีความไม่เสมอกันแต่ถามว่ามันแห้งจนเป็นฝุ่นไหมก็ไม่ขนาดนั้นคือเรียกได้ว่าพอใช้ได้อะคือใช้ได้โอเคนะคะแต่ถ้าเทียบกันแล้วเมย์จะชอบส่วนของ metallic มากกว่าพวก metallic เนี่ยมันจะเป็น metallic ที่ออกทาง shimmer ซะมากกว่าที่จะเป็น glitter นะคะคือเนื้อยังมีความละเอียดแล้วก็ไม่ใช่ reflect ที่พุ่งแรงมากแต่ว่าใช้ในชีวิตจริงได้โดยรวมแล้วนะคะสำหรับ palette นี้เมย์ขอสรุปเลยว่าเป็น palette ที่เนื้อใช้ได้โอเคทีเดียวสามารถใช้ได้ง่ายๆคือถ้าเทียบกับซาฮาราเนี่ย pigment อันนั้นจะแน่นและเข้มข้นกว่าแต่ตัวนี้แน่นเหมือนกันแต่ไม่เข้มข้นเท่านะคะก็คือสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงค่อนข้างง่ายไม่ต้องกังวลในส่วนของการที่แบบเกลี่ยแล้ว blend แล้วจะเป็นปื้นหรือว่าสีมันชัดเกินไปไหมคือสามารถค่อยๆแต่งและค่อยๆเติมได้นะคะอีกนิดนึงคือสีเข้มๆแบบนี้แนะนำให้ใช้นิ้วมือในการลงจะเห็นสีชัดกว่าการใช้แปรงนะพวกโทนด้านล่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เมย์ลองใช้นะคะแล้วก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะโดยรวมแล้วเมย์รู้สึกตอนแรกนะเมย์คาดหวังไว้ค่อนข้างสูงตัวนี้นี่ถือว่า drop ลงมาจากความคาดหวังของเมย์นิดนึงแต่ไม่ fail นะคะก็คือมันเป็น palette ที่ใช้ง่ายๆสำหรับใครทุกคนก็คือสามารถใช้ได้อะเพียงแต่เราคาดหวังในส่วนของความปังแบบ เขาเรียกว่าไง pigment เข้มข้นปาดที่ปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปมากนิดนึง อันนี้ไม่รู้เพราะว่าดูรีวิวมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเลยมีการบิวตัวเองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็น palette ที่ใช้ง่ายใช้สบาย แล้วก็โอเคอีก palette หนึ่งนะคะ ก็ราคานะคะตัวนี้ 45 ดอลลาร์นะคะ หาซื้อยากพอสมควรนะคะสำหรับ Holy Grail ตัวนี้เพราะว่ามันขายค่อนข้างดี แล้วก็เว็บเขาเนี่ยพอขายดีมากๆจะส่งช้ามาก อันนี้เมย์ฝากน้องที่รู้จักคนนึงซื้อมานะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงร้าน pre หรือว่าเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบหายากนิดนึง อันนี้ก็ต้องไปลองสืบเสาะกันดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับ how to แล้วก็รีวิววันนี้นะคะ ใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะ ก็เหมือนเดิมสามารถคอมเมนต์บอกเมลได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย